สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เรามีรีวิวแบบจัดเต็มอีกครั้งกับรถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามอง นั่นก็คือ 2026 Isuzu Panther รถที่หลายคนคุ้นเคยในฐานะรถครอบครัวที่ทนทาน พื้นที่กว้างขวางและใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ ปี 2026 นี้ Panther ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอก ภายในเครื่องยนต์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปไล่เรียงแบบละเอียด ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่ระบบความปลอดภัยไปจนถึงเรื่องราคาเพื่อให้ทุกคนได้ภาพรวมก่อนตัดสินใจจะเป็นเจ้าของ เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกของ 2026 Isuzu Panther ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน แต่ยังคง DNA ความแข็งแกร่งตามสไตล์ Isuzu ไว้อย่างครบถ้วนไฟหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบเลดให้ความสว่างคมชัดและประหยัดพลังงาน ไฟหน้าเชื่อมต่อกับกระจังหน้าได้อย่างลงตัว กระจังหน้ามีขนาดใหญ่และดูแข็งแรง ให้ภาพลักษณ์ที่แกร่งพร้อมลุยทุกเส้นทาง กันชนหน้ามีดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความคิดล้ำสมัยและทนทาน ตัวถังด้านข้างมีเส้นสายที่ชัดเจน แต่ยังคงความเรียบร้อยเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานทั่วไปและการเดินทางไกล ซุ้มล้อขนาดใหญ่ช่วยเสริมความมั่นคง ล้ออัลลอยลายใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียม พร้อมยางที่เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านท้ายรถออกแบบใหม่ให้ดูเป็นหนึ่งเดียวกับภาพรวมของรถ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายเลดดีไซน์เรียบง่ายแต่ทันสมัยรวมถึงกันชนท้ายที่เสริมความมั่นคงเมื่อขับขี่บนทางไกล ภาพรวมภายนอกของ Panther ใหม่ดูแกร่งทันสมัยและพร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์จริง เมื่อเปิดประตูเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร ต้องบอกเลยว่า Panther 2026 ทำได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนห้องโดยสารออกแบบให้ดูโปร่งโล่งและใช้งานง่ายวัสดุในห้องโดยสารได้รับการคัดเลือกมาอย่างดี ทั้งส่วนที่ผู้ขับสัมผัสและส่วนที่ผู้โดยสารสัมผัสทำให้ห้องโดยสารดูพรีเมียมมากขึ้น แดชบอร์ดถูกออกแบบให้ใช้งานได้สะดวกทุกปุ่มควบคุมอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ง่าย หน้าจอ Infotainment ดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายและสะดวก มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลและอนาล็อกผสานกัน อ่านง่ายและแสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองความเร็วหรือระบบช่วยขับต่างๆ เบาะนั่งของ Panther 2026 ออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีนั่งสบายทั้งเบาะหน้าและเบาะหลัง เบาะหน้าปรับไฟฟ้าได้ในรุ่นท็อป และมีระบบปรับความอุ่นสำหรับเบาะทำให้การเดินทางไกลสบายยิ่งขึ้น เบาะหลังมีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะที่กว้าง สามารถนั่งได้ยาวๆ โดยไม่รู้สึกอึดอัดเหมาะกับครอบครัว หรือการเดินทางใกล้กับเพื่อนๆ หรือญาติพี่น้องพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีความจุเยอะมาก และสามารถปรับพับเบาะเพื่อให้พื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นได้ตามการใช้งานจริง ในด้านระบบเสียงรถรุ่นนี้ติดตั้งระบบเสียงที่ให้คุณภาพดี เหมาะสำหรับการฟังเพลงหรือการดูหนังผ่านหน้าจอหลัก รองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้งบลูทูธและ USB ทำให้ทุกการเดินทางไม่รู้สึกน่าเบื่อ แม้ต้องใช้เวลาอยู่บนถนนหลายชั่วโมง มาถึงด้านสมรรถนะการขับขี่ 2026 Isuzu Panther มาพร้อมเครื่องยนต์ที่พัฒนาให้แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันขึ้น และทนทานตามแบบฉบับของ Isuzu เครื่องยนต์ตอบสนองดีในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง การออกตัวไม่กระตุกแม้ต้องแบกน้ำหนักเยอะหรือเมื่อต้องขึ้นทางชันเกียร์อัตโนมัติทำงานได้อย่างลื่นไหล ทำให้การขับขี่ในทุกสถานการณ์เป็นไปอย่างนุ่มนวลและมั่นใจ พวงมาลัยให้ความแม่นยำควบคุมง่าย แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ก็ยังขับได้คล่องตัว ช่วงล่างถูกปรับเซตให้รองรับทั้งถนนเรียบและทางขรุขระได้ดี ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อยล้ามากเกินไป ระบบความปลอดภัยของ Panther 2026 ก็จัดเต็มตามมาตรฐานยุคใหม่มาพร้อมระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ในรุ่นที่มี ระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่การจราจรหนาแน่น หรือการเดินทางไกลบนทางหลวง ในแง่การใช้งานจริง 2026 Isuzu Panther เหมาะกับหลายกลุ่มคนตั้งแต่คนที่ต้องการรถครอบครัว รถที่ใช้งานได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล หรือจะใช้เป็นรถสำหรับธุรกิจและการใช้งานหนักก็สามารถรองรับได้ ด้วยความที่เป็นรถที่ทนทานศูนย์บริการและอะไหล่มีครอบคลุม ทำให้การดูแลรักษาเป็นเรื่องง่าย ไม่ยุ่งยากและไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงในระยะยาว มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับ 2026 Isuzu Panther ราคาคาดว่าจะอยู่ในช่วงที่แข่งขันได้กับคู่แข่งในตลาดรถอเนกประสงค์ขนาดเดียวกัน โดยรุ่นเริ่มต้นจะเหมาะกับคนที่ต้องการรถใช้งานทั่วไป รุ่นกลางจะเพิ่มอุปกรณ์และความสะดวกสบายมากขึ้น และรุ่นท็อปจะมาพร้อมฟีเจอร์เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยที่ครบที่สุด เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ทั้งดีไซน์ภายนอกที่ดูทันสมัยภายในที่กว้างขวางและสะดวกสบาย สมรรถนะการขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นใจ และระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนถือว่า Isuzu Panther เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ที่ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน สรุปแล้ว 2026 Isuzu Panther คือรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกด้านอย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกดูทันสมัยและแข็งแรง ภายในกว้างขวางและสะดวกสบายสมรรถนะการขับขี่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันและระบบความปลอดภัยครบถ้วนเหมาะสำหรับทั้งการใช้ในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลหรือการใช้งานจริงในรูปแบบต่างๆ ใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์คันใหม่ รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณแน่นอน ถ้าคุณชอบรีวิวรถแบบละเอียดเข้าใจง่ายแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง F Auto Garage ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน